สวัสดีครับกับผมนายนเรศดวงสุวรรณนักศึกษากศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย วันนี้ตัวกับผมเอง ประกอบอาชีพเกษตรกรชาวสวนส้ม จะมาพาท่านทุกคนมารู้จักวิธีการปลูกส้มและดูแลสวนส้มที่ถูกต้องตามหลักวิชาการขอเชิญท่านทุกคนมารับฟังและรับชมได้เลยนะครับ กับผมนายนเรศดวงสุวรรณเกษตรกรชาวสวนส้ม ที่ดินของกระผมตั้งอยู่หมู่ที่ 19 ตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย มีเนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ โดยเนื้อที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกและให้ผลผลิตเป็นอย่างดี ซึ่งกับผมให้การดูแลเอาใจใส่ มีการกำจัดศัตรูพืช วัชพืช ใส่ปุ๋ยชีวภาพ โดยยึดหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการต่อท่อน้ำเพื่อแบ่งเบาภาระและช่วยประหยัดแรง เมื่อผลผลิตออกดอกผล ผมก็จะนำไปขายเพื่อเป็นรายได้ในการดำรงชีวิตและดูแลครอบครัว จนทำให้กับผมสามารถส่งเสียบุตรสาวเรียนจนจบปริญญาตรีทำให้กับผมมีความภูมิใจกับอาชีพนี้เป็นอย่างมาก